สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายกันกับวันพฤหัสที่ 12 ตุลาคม 2566 ค่ะ มื้อนี้แอดมาเว้ากับพี่น้องเกี่ยวกับวงหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ช่วงนี้มีกระแสดราม่าต่างๆ จากหลายคนหลายความคิด บ่ว่าสิเป็นเรื่องที่สาวลาวหนีกลับบ้าน หรือว่าเรื่องของทางวงที่มีเหตุการณ์รถของลูกน้องประสบอุบัติเหตุ หรือแม้แต่โดมพัง เพราะโดนฝนและลม แล้วยังมีเรื่องไฟบนเวทีที่แสงบ่สว่างพอ มีทุกแนวให้เว้าสำหรับคนมักเว้ามักหาแนวมาดราม่าเนาะพี่น้อง มาเว้าเรื่องสาวลาวก่อนนิดหนึ่งค่ะ จากมีเรื่องเว้ากันไปมาในการไลฟ์หรือว่าการชมคลิป นางก็ได้ไลฟ์ตอบโต้น้องภูมิใจ เรื่องเกี่ยวกับที่น้องภูมิใจได้เว้าเรื่องค่าช่างแต่งหน้า หรือว่านางบ่รักษากฎ นางบ่ขยันฝึกซ้อม แล้วนางก็มักเอาแต่ใจตัวเองหลายๆ อย่าง หลายๆ แนวเนาะค่ะ แล้วนางก็ออกมาไลฟ์ตอบโต้น้องภูมิใจค่ะ ซึ่ง FC แฟนคลับหลายๆ ท่านก็คงสิได้เบิ่งไลฟ์ของนางอยู่นะคะ บางคนก็เข้าข้างนาง บางคนก็เข้าข้างน้องภูมิ ก็ว่ากันไป ฮักไผฮักมัน เชื่อไผเชื่อมันเนาะพี่น้อง แต่แอดแปลกใจค่ะว่า นางสิมาตอบโต้แต่เรื่องเงิน ค่าช่างแต่งหน้า หรือว่าเงินทิปเงินหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็เรื่องบ้านเท่านั้น แต่เรื่องที่น้องภูมิเว้าว่านางบ่รักษากฎ นางบ่ขยันฝึกซ้อม และนางเอาแต่ใจอยากได้โน่นได้นี่ได้นั่น นางบ่เว้าถึงเลย แปลกบ่พี่น้องว่า แล้วมีช่องยูทูบบางช่องได้ออกมาเว้าว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้คุณย่าสุภาพออกมาเว้า ออกมาอธิบายว่าความจริงคือจั่งใด ก็คิดได้เนาะพี่น้อง คุณย่าสุภาพลาวสิออกมาเฮ็ดหยัง ลาวตอนนี้ลาวนอนนาแล้วพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาลาวให้ความฮักความซ่อยเหลือ ให้ความสงสาร แล้วก็ผลักดันให้ได้เข้าไปอยู่ในวงเพชรลำเพลิน ลาวก็โดนทัวร์ลง บ่ฮู้สิโดนลงจั่งใดแล้วพี่น้องเอ้ย คันลาวออกมาเว้าอีกบัดนี้ จักลาวสิโดนทัวร์ทางใดมาลงลาวนะคะ ดีที่สุดคือบ่ต้องเว้าค่ะ คุณย่าสุภาพให้เงียบไปเลย บ่ต้องไปให้ค่าของนางอีกต่อไปนะคะ คุณย่าสุภาพ บางคนก็บ่เข้าใจลาว ลาวมีความฮักความห่วงลูกลาวทั้งสองคนนะคะ แต่สำหรับบอสโจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณย่าสุภาพลาวบ่มีอิหยังสิต้องห่วงแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปได้ดีแล้วนะคะ วงของเพิ่นทั้งดังทั้งปัง บ่มีอิหยังน่าห่วงเลย ในขณะเดียวกันลูกชายอีกคนหนึ่งก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่เนาะค่ะ บ่ทันได้เป็นที่รู้จักหลาย หรือว่าบ่ทันได้ขึ้นอันดับที่สุดของวงหมอลำนะคะ คนที่เป็นแม่ก็ย่อมเป็นห่วงลูกเป็นธรรมดา อิหยังที่พอเป็นไปได้ หรือสิซ่อยผลักดันให้วงของลูกดังๆปังๆ ลาวก็คิดไป ลาวก็อยากให้ลูกได้ดีเนาะค่ะพี่น้อง สิไปว่าลาวก็บ่ถูกเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่มาโจมตีลาว มาว่าลาว ฮักลูกแต่ต่อว่าแม่นี่มันก็บ่ถูกต้องนะคะ หยิกเล็บเจ็บเนื้อ ทางบอสโจลาวสิออกมาตอบโต้ ลาวก็โต้บ่ได้นะคะ เพราะว่าลาวเป็นคนของประชาชน ลาวก็ได้อดเอาพี่น้องเอ๋ย เฮานี่เข้าใจทุกอย่างนะคะ ส่วน FC แฟนคลับท่านใดฮักไผก็เชียร์ผู้นั้นกันไปค่ะพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะค่ะ ฮักไผฮักมัน แต่ตอนนี้แอดอยากให้แฟนคลับวงสาวน้อย แบ่งใจมาให้วงเพชรลำเพลินนำแหน่เด้อ ซอยดันซอยให้กำลังใจ เพราะทั้งเพชรลำเพลินทั้งสาวน้อยพี่น้องกัน เชื่อว่าคุณแม่สุภาพลาวฮักลูกลาวทั้งสองคน มาเรื่องโดมของเพิ่นคือกันค่ะ ฝนตกลมแฮง โดมอยู่ที่แจ้ง เหล็กอาจบ่แข็งแรงต้านลมบ่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา กะว่าแนวนี้แนวนั้นซ้ำเติมกันไปอีก คนที่เว้ามีจักหน่อยบ่น้อ ความเห็นอกเห็นใจคน ผู้ใหญ่บ้านลาวบ่ทันรวยท่อวงอื่น อิหยังต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ จั่งมื้อคืนนี้ลาวก็ได้ไปที่ มข. ขอนแก่น ไปเบิ่งหมอลำวงอื่นๆว่าเป็นแบบใด เพื่อสินำมาปรับปรุงให้วงเจ้าของนะคะ เรื่องไฟก็ยอมรับว่าวงอื่นสว่างแฮง แต่บางวงหลายโพด เล่นไฟจนตาลาย วงเพชรลำเพลินเพิ่นก็ดีทุกอย่างอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ฉากก็สวยงาม ลูกๆพระเอกนางเอกเพิ่นก็หล่อสวยคือกัน เสียงร้องเสียงลำก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้พี่น้อง ขาดแต่ว่าแสงไฟเท่านั้นค่ะ ซึ่งเฮาก็ต้องเข้าใจค่ะว่าไฟก็ลงทุนบ่น้อยคือกันค่ะพี่น้อง เฮาสิอยากได้ดังใจเฮามันก็เป็นไปบ่ได้ เพิ่นก็พยายามสิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ แต่ทุกอย่างมันก็มีทุนเด้อพี่น้อง วงอื่นๆที่เพิ่นเฮ็ดไปน่ะ เพิ่นเบิดบ่น้อยนะคะ กับพวกไฟของเพิ่น บ่ว่าสิเป็นไฟแสงสี หรือว่าดนตรีจั่งซี้เนาะค่ะ ซึ่งเพชรลำเพลินขาดอยู่แค่แสงไฟเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาเห็นฉากเพิ่นสวยงามอลังการคือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีจ้า